Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมา ชมต้นไม้กันค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้คือ Black Magic Glide นะคะ เราซื้อมาในนาม Black Magic Glide นะคะ นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะน้องอยู่ในร่มเกินร่มประมาณไหนก็อย่างนี้เลยค่ะ มืดเกินไปนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ย้ายน้องออกมาค่ะ นี่เพิ่งย้ายน้องออกมาได้ไม่ถึง2 อาทิตย์นะคะ ก่อนหน้านี้จะซีดมากเลยนะคะ ก้านของเขาเวลาไม่โดนแสงเยอะนะคะ จะซีดประมาณนี้เลยนะคะ สีเขียวเยอะมาก แต่พอเขามาโดนแสงใช่ไหมคะ แสงเยอะอะค่ะ แสงเต็มวัน ก้านก็ออกแดงขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้วันนี้จะพามาชมการเลี้ยงแบบ น้ำค่ะ กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางประมาณ4ความสูงนะคะ ก็คือลึกนะคะ ประมาณ50 เซนนะคะ ความกว้างก็น่าจะประมาณ50 หรือ 60 ประมาณนี้คือกระถางค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ วิธีการนะคะใส่ดินเหนียวนะคะ เพื่อนๆ แต่ไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องใส่ดินเหนียวเต็มถึงขนาดนี้นะคะ ใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งหรือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ เอาน้องใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำขึ้นมานี่นะคะ ก็จะมีน้ำขังอย่างนี้นะ ถ้าใครเลี้ยงรู้สึกว่าน้ำร้อนเกินไปนะคะ ทุกคนสามารถใช้แหนไมโครฟิล่าได้นะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบไหนเดี๋ยวนะให้ดู นี่ หน้าตาของไมโครฟิล่าคือแบบนี้นะเขาใน Google ก็จะเขียนว่าไมโครฟิล่านะคะ จะเป็นแบบนี้ทุกคนมันดีมากนะคะ เพราะว่านอกจากที่เพื่อนๆจะเอาใส่ในน้ำแบบนี้ได้แล้ว แล้วเวลา ใส่น้ำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้ารู้สึกว่าเขาเยอะมันเยอะเกินไปนะคะ ก็สามารถเอามาใส่พวกกระถางไม้ประดับแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ หรือเอามากองไว้แล้วก็เหมือนให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยโรยใส่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ คือได้ประโยชน์หลายต่อมากสำหรับไมโครฟิล่าเห็นขายกิโลละ100รวมส่งนะคะ ลองไปหาดูนะคะตามอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่มีข้อเทคนิคนิดนึงนะคะ เดี๋ยวผ่านมาดูกัน ไมโครฟิล่ามันขยายพันธุ์ไวมากถ้ามันอยู่แดดใช่ไหมคะทุกคน ทีนี้มันจะติดกันเป็นแพแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะแบบแทบจะไม่มีช่องว่างเลย แล้วรู้ไหมคะอะไรเกิดขึ้น อันนี้ประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ หนอนนะคะ ถ้ามันมีเป็นฤดูที่แบบว่าผีเสื้อเยอะอะค่ะ หนอนนะคะ มันจะอยู่ในนี้และก็กินไมโครฟิล่าแล้วมันก็จะลามมากินต้นเรา คือมันจะไม่แบบว่ามากินใบนะคะ แต่มันจะกินจากด้านล่างก่อนแล้วก็จะกินเข้าไปในกาบนะคะ กินชอนไปเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะเราก็เอ๊ะทำไมไม่เห็นตัวหนอนเลยนะคะ ตามใบตามอะไรนะคะ เพราะมันไปอยู่ข้างใต้นี้ค่ะ แล้วก็รอกิน เพราะว่าเนี่ยมันแน่นมากนะคะ มันจะอยู่แน่นมากหนอนมันจะอยู่ด้านบนแล้วก็แอบซ่อนแบบอย่างเงี้ยค่ะ ชอนชัยแอบซ่อนอย่างนี้นะคะ เพราะว่ารากมันมีรากที่แบบ ค่อนข้างเยอะเพราะว่าแล้วตรงเนี้ยมันจะอยู่เหนือน้ำใช่ไหมคะแต่มันจะแอบซ่อน ตอนนั้นไว้ลาวาโดนกินหมดเลยนะคะแล้วหาหนอนไม่เจอสรุปจ้าหนอนมันไปแอบซ่อนอยู่ในไมโครฟิล่านะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีหนอนนะคะ ก็ รอดตัวไป แต่ถ้าใครมีไมโครฟิล่าที่บ้านนะคะ อย่าให้มันแน่นแบบนี้นะคะ ทุกคน ให้พอให้เห็นน้ำบ้างนะคะ แบบให้เห็นน้ำบ้างนะคะ อย่าแห้งอย่าแบบแน่นเกินนะคะ เพราะว่าถ้าหนอนมาเนี่ยมันจะกินไมโครฟิล่าแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยตามกาบเลย อันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าเราโดนมาแล้วนะคะอ่ะต่อกัน วันนี้จะพามาชมนี่เลย ดอกของโคโลค่ะ colocasia black magic Glide ถามว่าทำไม เจ้าแมลงวันทองถึงมาตอมนะคะ คือดอกเขาหอมมากนะคะ ทุกคน หอมแบบหอมสุดๆนะคะ นี่ ก็คงจะเป็นการเรียกแมลงมานะคะ อันนี้คือดอกของ Black Magic Glide นะคะ ก็ก้านลายๆแบบนี้เลย เราไม่รู้ว่า Black Magic ธรรมดานะคะ ที่ไม่กลายเนี่ย เขาจะมีสีเขียวๆอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ตามก้านนะคะ แต่ไอตัวนี้เป็น Black Magic Glide มันก็เลยมีสีเขียวๆนะคะ ออกมาที่ดอกอย่างนี้เลยตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนนะคะ คือเกสรตัวผู้นะคะมีไอ้ตรงสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ เราก็คิดว่ามันหอมแบบนี้น่าจะเตรียมพร้อมที่แบบน่าจะมีเกสรเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างกระเป๋าด้านล่างคือเกสรตัวเมียนะคะ โคโลนะคะ ส่วนมาก ตัวเมียนะคะ จะพร้อมมากพร้อมก่อนตัวผู้นะคะ คือพร้อมผสมก่อนตัวผู้ ตัวผู้อาจจะบานช้ากว่า เพราะฉะนั้นส่วนมาก เขาก็เลยเอาเกสรตัวผู้จากต้นอื่นมาแต้มตัวเมียนะคะ จริงๆแล้วฝ้ายต้องตัดเนาะตัดตรงนี้ออกนะคะ คือตัดกระเปาะด้านบนก็คือตัวผู้ออก แล้วก็ค่อยๆกรีดกระเปาะด้านล่าง ข้างในนะคะ จะเป็นตัวเมียซึ่งจะมีเมือกนะคะ เต็มเลยนะคะ ในนี้จะมีเมือกนะคะ ก็แค่เอาฝุ่นของเกสรตัวผู้เนี่ยค่ะ ป้ายใน ความเมือกเนี่ยนะคะ แล้วก็หา พวกตะข่ายผ้านะคะมาคลุมนะคะไว้นะคะ แล้วก็รอเวลา ถ้าเขาติดนะคะ เขาจะแบบว่าเต่งๆขึ้นนะคะ ถ้าไม่ติดก็แห้งไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่มันหอมมากจริงๆ เรานั่งอยู่ตรงนี้เรายังได้กลิ่นเลย เมื่อกี้เอาจมูกไปดมหอมมากนะคะ หอมสุดๆเลยหอม หอมแบบเหมือนพวกดอกบอนสีเลยค่ะ หอมแบบนั้นเลยนะคะโอเค วันนี้พามาชมกันนะคะทุกคน ใครมี โคโลตัวไหนออกดอกนะคะ บ้างนะคะ เราก็สามารถเอาเกสรนะคะมาแลกเปลี่ยนกันได้ แต่การเดินทางนะคะ ทุกคนเวลาเราส่งเกสรมาเนาะมันอาจจะมีความร้อนบ้าง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า มันจะส่งผลกระทบต่อ เกสรตัวผู้ที่จะมาผสมไหมนะคะ แต่หลายๆคนก็บอกว่าเอาวางไว้ด้านนอกเกสรตัวผู้ก็ไม่เป็นไร อันนั้นหมายถึงว่าเราตัดมาให้เขาเลยนะคะ แล้วก็เดินทางแบบรถยนต์ แต่ไม่ไอส่งไปรษณีย์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เวลาตัดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆฉึบตรงนี้ไปเลยนะคะ ถ้าจะเอาเกสรตัวผู้อ่ะมันจะอยู่ในกระป๋องนี้เหมือนกันนะคะ เนี่ย มันจะเป็นฝุ่นผงๆนะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ หอมจริงๆ